เป็นที่รับรองกันทั่วโลกว่าโอเมก้าสามเป็นกรดไขมันจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกวัยนับตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา โดยเฉพาะสตรีในระยะตั้งครรภ์สามเดือนก่อนคลอด และระยะให้นมบุตรโอเมก้าสามช่วยให้สมองทารกพัฒนาสมบูรณ์ เมื่อคลอดและเติบใหญ่จนวัยชราโอเมก้าสามมีประโยชน์ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด ลดระดับไขมันไตรกลีเซอไรด์ ลดความดันโลหิต และลดการอุดตันของหลอดเลือด ลดความเสี่ยงของโรคตาแห้ง ลดอาการของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคผิวหนังอักเสบ และโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบ เห็นได้ว่าโอเมก้าสามเป็นสารอาหารจำเป็นที่สำคัญต่อการทำงานของร่างกายหลายระบบ แต่ร่างกายกลับไม่สามารถผลิตโอเมก้าสามได้เองในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ต้องได้รับจากการบริโภคอาหารที่มีโอเมก้าสามหรือจากอาหารเสริม เราจึงพบว่าในน้ำมันพืชหลายชนิดโฆษณาว่าได้เติมโอเมก้าสามไว้ ที่เห็นมากก็คือในน้ำมันปาล์ม แหล่งที่มาของโอเมก้าสามมีสองแหล่งคือจากพืชและจากอาหารทะเลแต่แหล่งที่มาจากพืชเมื่อรับประทานเข้าไปร่างกายจะต้องปรับอีกชั้นหนึ่ง เพื่อให้ได้โอเมก้าสามแบบที่ร่างกายต้องการขณะที่โอเมก้าสามจากอาหารทะเลร่างกายนำไปใช้ได้โดยตรงไม่ต้องปรับอะไร เรามักเข้าใจว่าโอเมก้าสามมีอยู่แต่ในปลาทะเลน้ำลึกของต่างประเทศที่มีไขมันสูง โดยเฉพาะในปลาแซลมอนแต่ความจริงแล้วปลาของไทยมีโอเมก้าสามสูงมากกว่าหรือสูงเทียบเท่าปลาทะเลจากเมืองนอกเช่นปลาทูมีโอเมก้าสามประมาณ หนึ่งหกสามหก มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ปลาสวายปลาน้ำจืดของไทยมีโอเมก้าสามถึง สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัม ในขณะที่ปลาแซลมอนมีโอเมก้าสามประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ มิลลิกรัมต่อน้ำหนัก หนึ่งร้อย กรัมการกินปลาสวายไทยจึงทำให้เราได้โอเมก้าสามมากกว่าปลาแซลมอน ในปริมาณที่เท่ากัน แถมราคาถูกกว่ามาก สมาคมโรคหัวใจแห่งสหรัฐแนะนำให้บริโภคปลาไขมันสูงอย่างน้อย เก้าสิบ กรัมต่อสัปดาห์เพื่อรับประโยชน์จากกรดไขมันโอเมก้าสามอย่างเต็มที่นักโภชนาการไทย แนะนำว่าควรกินปลาไขมันสูงเป็นประจำ สองถึงสาม มื้อต่อสัปดาห์โดยไม่จำเป็นต้องกินน้ำมันปลาหรือวิตามินเพิ่ม ปลาสวายมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือมีกลิ่นคาวจัดผู้ทำเมนูปลาสวายต้องดึงเส้นกลิ่นคาวข้างลำตัวสองเส้นออกให้หมดเสียก่อนก่อนนำไปปรุงอาหารปลาสวายในห้างสรรพสินค้าราคากิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท ในตลาดสดทั่วไปราคาแค่กิโลกรัมละ สามสิบ บาทเศษ สามารถนำปลามาทำอาหารได้หลากหลายเช่นนึ่งต้มแกงย่าง ทอด